นะนะ วันนี้ผมมีเรื่องจะบอก ดูสิ ถ้าเห็นตัวเงินตัวทองนะ อยู่ริมตลิ่งแล้วก็ส่งเหยื่อเข้าไปสำรวจเลยนะนะ ได้ตัวแน่นอน ตัวน่าจะเท่าผมเลยมั้งนั่นนะ ตัวน่าจะเท่าผมเลยมั้งนั่น กัดเลยดิ เอ้า เอ้า เฮ้ย โอ้โห ตัวเงินตัวทอง โอ้โห กัดเป็นไงล่ะ กัดเลย วัดเลยดิ วัดเลยดิ โอ้โห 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 ใหญ่ว่ะ นี่ไง โอ้หลุด โอ้ กัดแล้วนะ กัดแล้ว โดนนี่เนี่ย วัดเต็มๆเลย โอ้โห โดน โดนครับ โดน กัดไปเลย ว่าแล้วเชียว นั่นไง ฟองแตกเลย ขย้ำ โอ้โห ว่าแล้วเชียว อุ้ย ขับไปเลย โดนไปเลย เฮ้ย จะดูตำแหน่งข้อแล้วก็ mark mark ตำแหน่งหัวท้าย เอ้ย กัด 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 โอ้โห หมอบ่นอยู่ เอ้ย โดนตัวแรกโดนไปแล้ว อ่า โอ้โห ของ เดี๋ยว ตะกี้ผมไม่ได้ตั้งใจตกปลานะบอกตรงผม ผมตีเหยื่อใส่ตัวเงินตัวทอง อะไรเนี่ย กัดเฉยกัดข้างออกไปเลย เฮ้ย ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อ่า สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็จะพาทุกคนมาตกปลาอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็วันที่ อ่า วันที่สองนะ เป็นวันเสาร์นะครับ เป็นวันเสาร์ วันเสาร์ที่สองของเดือนธันวา ตอนนี้ก็เวลาตีห้าห้าสิบห้านาที โอ้โห ตื่นเช้ามากเลย ตื่นไปทำงาน ตื่นหกโมงครึ่ง <laughs> ตื่นไปตกปลาตีห้าครึ่ง เป็นไง เป็นไง ตอนนี้เราก็อยู่หน้าพิพิธภัณฑ์เกษตรนะ เดี๋ยวเราไปหาไม้กันดูก่อนว่าเราจะไปตกไม้ไหนก่อน น้ำสวยด้วยนะครับ วันนี้น้ำลงสวยด้วย ไป ไปตกปลากันดีกว่า let's go ในส่วนของอุปกรณ์นะ วันนี้ที่เราจะเอามาใช้นะครับ อุปกรณ์ที่เราจะมาใช้ของวันนี้ก็จะเป็นนี่เลย นะครับ คัน อ่า fc Monster fc Monster Neon นะ เวทหกสิบสี่นะครับ เวทหกสิบสี่ ยาวหกฟุตสาม ส่วนรอกจะเป็น Stradic นะครับ เป็น Stradic เบอร์ เอ้ย Shimano Stradic เบอร์สองพันห้านะ เบอร์สองพันห้า อันนี้เป็นรอกเก่าผมเอง ได้มานานมากแล้ว ไม่เคยเอามาใช้งานเลย <laughs> กลัวเขาเหงาเลยเอามาหยิบมาซะหน่อย นี่ตัวเหยื่อนะครับ เราจะใช้เหยื่อ อ่า ปลาซิวยาง ปลาซิวยางกัน วันนี้เรามาเช้ามากเลยนะครับนั่นนะ เช้ามาก หกโมงสองนาที <coughs> ธรรมดาเพิ่งขับรถออกจากบ้าน แต่ตอนนี้ถึงหมายแล้ว รอบที่แล้วมาตรงนี้รู้สึกว่า จะมีคนมาตกก่อนนะ มามีคนมาตกก่อนปุ๊บก็ปลาไม่กัดผมเลย ว้าวุ่นเลยต้องหาหมายใหม่ เคาะมานะ เฮ้ยเหยื่อลงน้ำปุ๊บไล่อ่ะ ผมจะตีแบบไหนไปอ่ะ ขอเปลี่ยนเหยื่อนะครับนะนะ <laughs> เหมือนกระดกกระดกกระดกมาแล้วมันโดนหินน่ะ แล้วมันก็หลอนเองอะผมนี่แหละหลอน <laughs> โอ้ตัวเบ็ดเล็กไป เหมือนมันโดนหินมามันก็ดังกึกกึกกึกตลอดเวลาผมก็ตกใจ ยังจับจุดไม่ได้ว่าจะใช้แบบไหน เอาไว้ก่อน เดี๋ยวขอ ลากก่อน เพราะว่าตรงนี้มันสวะเยอะมากอะ่ะ เหมือนมีกิ่งไม้เยอะมากแล้วฝนตกเมื่อคืน ผมว่าปลายางสามนิ้ว น่าจะตอบโจทย์กว่า แต่แต่ปรากฏว่า <laughs> ไม่มีตัวกัดด้วยดิ วาวุ่นละวาวุ่นละ เช้าเช้าแบบนี้มันน่าจะกัดดีนะ เฮ้ย พูดเสร็จว่าปรับกัดเลย ผมไม่เห็นสาย ผมไม่เห็นสาย เอ้ย โดนตัวแรกโดนไปแล้ว อ่า โอ้โห ตัวแรกของเรามาเล็กจัง เฮ้ย เอาละครับนั่นนะแต้มแรกเราก็มาแล้ว แต้มแรกของเรานะครับ <laughs> กับปลายางสามนิ้วนะ กับปลายางสามนิ้วปลายางทรงซีแมนนะปลายางจีนนะ ตัวละเท่าไหร่ไม่รู้อ่ะ แต่ว่าสี่ซองสองร้อยอ่ะ ตัวเนี้ย <laughs> เออใช้ดีอยู่เหมือนกันนะครับ กับ ปลาช่อนคลองหนึ่งนะ ก็ยังหวานอยู่ เอาปลาซิวยางลงแล้วไม่กัดพอเปลี่ยนตัวนี้มากัดเลย อ่ะ ตัวแรกของเราอาจจะเล็กนะ อาจจะเล็กหน่อย แต่ก็นับหนึ่งนะครับไปหาต่อ พอดีผมเห็นเหยื่อ ตัวนี้อยู่ในกลุ่ม อ่า อยู่ในกลุ่มตกปลานะ อยู่ใน Facebook นะครับ ก็เลยลองสั่งมา เออ แต่ผมว่า มันจะไม่สั่นทั้งตัวเหมือนกับซีแมนนะ แต่ว่าเขาจะโบก หางเขาจะโบกดีอะ ดึกดัก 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 แต่ถ้าเป็นซีแมนอะเขาจะ เขาจะสั่น เขาจะสั่น action เขา เขาจะสั่นทั้งตัวล่ะ ตัวแบบกึกกึกกึกมาเลย แต่อันนี้หางเขาจะโบก แต่เหนียวนะ ถูกด้วย สีเจ็บๆทั้งนั้นเลย เขาบอกว่าฝันร้ายปลากระพง <laughs> คัน ยู แอล ก็อยากจะได้เอามาตกปลาช่อนเหมือนคนอื่นเขานะ แต่ว่าลองซื้อมาแล้วอ่ะคันละเจ็ดแปดร้อยอ่ะ คันละพันพันสองพันสามไม่บอกยี่ห้อแล้วกัน ผมหัก ผมวัดหักหมดเลย <laughs> ทำไมเห็นนานาท่านอื่นเขาเอามาตกปลาช่อน โอ้โห กัดฟัดไม่หัก ของเราสะบัดทีเดียวหักคามือ น่าจะต่อไม่ตรงเหรอ เขาบอกว่าต่อไม่ตรงตำแหน่ง ก็ตรงตำแหน่งด้วยนะ มาถึงผม mark อย่างกับชิงหลิวเลยนะ ไปดูตำแหน่งข้อแล้วก็ mark mark ตำแหน่งหัวท้าย เอ้ย กัด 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 โอ้โห หมอบ่นอยู่ เฮ้ย แต่ทำไมมีแต่แว้นๆน่ะ โอ้ นั่นนะ เอาอีกแล้ว ผมโดนปลาช่อนฟอกถล่มอีกแล้ว ตรงนี้ปลามันก็เยอะใช้ได้อยู่เหมือนเดิมนะ แต่มันตัวเล็กอะต้องตีเหยื่อห่างจากฝั่งหน่อย นี่ขึ้นอยู่นี่ อีกสักไม้หนึ่ง ไม่กัดไปแล้วนะต้องเดินแล้วครับนั่นนะอีกที่หนึ่งแนะนำนะครับนะ ผมไม่หวงหมายตกอยู่แล้ว ผมไม่หวงหมายตกอยู่แล้ว ตรงนี้ก็น่าสนใจนะแต่ผมจะมาตกตรงนี้นะ โอ้ย ตัวเงินตัวทอง โอ้พระเจ้าจอร์จ โอ้ย ลงหน้าเขาเลย อุ้ย กลับไปเลยโดนไปเลยเฮ้ย กระชากออกไปเลยนะ โอ้ อะไรเนี่ย หมายประจำของเรา ตอนนี้น้ำลงสวยมากบอกตรง เฮ้ย แบบนี้สิ น่าลุ้นหน่อยเห็นขอบ เจอขอบด้วยว่าเราจะได้รู้ว่าตรงระดับน้ำอยู่ตรงไหน อ๋อ แบบนี้ก็ แจ๋วสิครับนั่นนะ เหมือนมีตัวขยับเอ้ย อันไหนฟองแตกเลย ขย้ำโอ้โห ว่าแล้วเชียว แต่ตัวมันเล็กเอออีกแล้วครับนั่นนะตัวที่สามของผม เออ ไซส์ก็ยังเท่าเดิมอยู่เลยอ่ะ ไม่ถึงขีดด้วยซ้ำมั้งนะ ก็ยัง ไซส์เล็กอยู่นะ ตัวที่สาม จะปลดล็อกไซส์แบบสัก ครึ่งโลห้าขีดหกขีดจะไม่ได้เลยเหรอ เออ นั่นนะ สองอาทิตย์ซ้อนแล้วอ่ะมาตบแต่เด็กอ่ะ มา ตรงนี้ก็สวยนะคะแนนเต็มสิบ ก็ให้แปดยังให้แปดอยู่ ยังไม่ perfect ถ้า perfect ปั๊บลงปั๊บกัดนั่นให้สิบไปเลย กัดนะครับ กัดนะ สายเดิน เดินแล้วโอ้ย ถุยโอ้ มาแล้วเชียว แต่ตัวเล็ก เอาละครับมาเจอหมายเก่าหมายเดิมหมายขลัง ค่อยๆ อ่า เช้าขนาดนี้ยังมีคนมาลงแหกันแล้วอะครับนานา โอ้มีนานาตกปลามากันเพียบเลยชวนกันมาเป็นกลุ่มใหญ่เลย ตามฉันมาแน่นอน <laughs> โอ้โห หลุมนี้แต่ก่อนก็ได้เยอะนะ ขึ้นอยู่นี่ว่า เอานะครับนั่นนะจะมีตัวกัดไหมกัดให้หน่อยดิ กึ้ง เจอหมายประจำอีกหมายหนึ่งนะครับ หมายนี้ก็ มีคนตกไปแล้วอ่ะคุณลุงเขามาก่อนหน้าผมได้ไง <laughs> อะไรครับเนี่ย อะไรครับนั่นนะ อืมอืมโอ้โห มันเป็นงั้นน่ะ โดน โดนครับโดน กัดไปเลยว่าแล้วเชียว ว้าวเอา โอ้ยังไซส์เท่าเดิมเลย เฮ้ย อีกเทคนิคหนึ่งนะครับที่จะแนะนำนะนะนะครับก็จะเห็นหมายตรงนั้นไหมที่ผมตีเข้าไปอ่ะ แบบนี้ก็คือให้ตีขึ้นไปฝั่งก่อนเลยแล้วค่อยกอลงมา ค่อยๆลากลงมาอาจจะแบบ ยังไงอะ จับจุดยากนิดนึงเพราะว่ากิ่งไม้มันเยอะแล้ว ตะกั่วของเราอ่ะก็จะไปโดนกิ่งไม้มันก็จะตึ๊กตึ๊กตึ๊กเหมือนอารมณ์ปลากัด แต่ต้องถ้าคันดีๆอ่ะครับถ้าคันดีๆเซนส์ดีๆหน่อยนิดนึงอ่ะมันก็จะกัดรู้เรื่องเลยนะตึ้งเลย เหยื่อตัวนี้ผมมีมานานมากแล้วอ่ะ แต่ผมไม่ค่อยได้ออกมาใช้ เนื่องจากมัน เฮ้ยมีตัวนะเนื่องจากมันสั่นแค่หางนะผมไม่ค่อยชอบผมชอบให้มันแบบสดิ้งสั่นทั้งตัวเหมือนชีวิต กัดสองที เฮ้ยกัดแล้วก็คายเฉยอะ เฮ้ย อะไรวะ ปลาอะไรครับนั่นนะกึกๆเลยนะ
ตึกเลยนะตะกี้อะ What อันนั้นคืออะไร ไปแล้ว ผมว่าไม่ใช่ปลาช่อนเหรอนั่น น่าจะเป็นฝูงปลานิล แต่ตรงกอไม้ที่เขาปักไว้น่ะ ตรงนั้นน่ามีตัวมากเลย เรียบร้อย กัดนะครับ กัดแล้วนะ กัดแล้วโดนลิงอ่ะวัดเต็มๆเลย เฮ้ยมุกคุดคุดคุดใหญ่ว่ะ เฮ้ยใหญ่ว่ะ เฮ้ย เอา ในที่สุดเฮ้ยใสสวยมากอ่ามาแล้วครับมาแล้วแต้มสวยก็มาแล้วตัวนี้น่าจะประมาณสักสี่ขีดได้นะ ดูเฮ้ย กับเหยื่อนี่เลยนะครับปลายางทรงซีแมนนะตัวละสิบบาท <laughs> ทีเด็ดเลย โอเค หาต่อ ในที่สุดเราก็ได้ไซส์ที่เก็บได้นะ ได้ลองแล้ว ลองอะไร <laughs> โอ้โหอันนั้นตัวอะไรอ่ะโอ้โหไม่ใช่ปลาแน่นอนครับ นี่ เราได้ลองแล้ว <laughs> เก็บปลา อ่าหนึ่งตัว เดี๋ยวต้องไปหาน้ำใส่ให้เขา โอเคโอ้ ดูครับนั่นนะ ตัวน่าจะเท่าผมเลยมั้งนั่นนะ ตัวน่าจะเท่าผมเลยมั้งนั่นนะ กัดดูดิ เอ้าเอ้าเฮ้ย ตีใส่ อะไรอ่ะ เฮ้ย ขอโทษ ไม่ได้อะไรไม่รู้โอ้โหใสสวยด้วยนะ โอ้โห ของ เดี๋ยว ตะกี้ผมไม่ได้ตั้งใจตกปลานะบอกตรงผมผมตีใส่ตัวจนตัวท้อง อะไรเนี่ย กัดเฉยกัดกระชากออกไปเลย เฮ้ย แบบตะกี้ไม่ได้ตั้งใจเลยนะ อะไรนะไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจตกปลานะเหมือนจะแกล้งไงอยากอยากจะแกล้งอะไรนะ อยากจะแกล้งตัวเงินตัวทองเฉยๆก็เลยตีเหยื่อใส่ใส่เขาปลาช่อนกัดเฉย <laughs> เออ เออดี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 เอาใหม่เอาใหม่คราวนี้ อย่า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 ว่าไปนะตรงไหนที่มีตัวเงินตัวทองอยู่นะปลาช่อนน่าจะมีตัวอยู่นะมันไม่หนีนะตีใส่เลยเชื่อผม ตะกี้ไม่ได้ส่งไม่ได้อะไรเลยนะเหยื่อลงน้ำปุ๊บเขากัดเลยอะ แค่อยากจะแกล้ง แค่อยากจะแกล้งตัวเงินตัวทอง แต่เราก็นึกว่าเฮ้ย มันกัดจริง ที่ไหนได้ปลาช่อนกัด โอเคนะ แสดงว่าสีนี้กรีดได้ใจ คนนี้คนที่เจ็ดที่แปดมั้งน่าจะคนที่เออคนที่แปดแล้วอ่ะ นักตกปลานะที่เจอวันนี้นะน่าจะคนที่แปดแล้ว ใคร เฮ้ย ปลานิลลอยสวยอะครับนั่นนะ ตรงนี้ก็อีกที่หนึ่งนะที่น่าสนใจ น่าสนใจมากๆ ไม่ต้องเครียดนะครับไม่ต้องเครียด ใครๆเขาก็ตกกันได้ ปลาหมายธรรมชาตินะไม่ต้องห่วงหมาย จริงๆนะอยู่ที่ action เหยื่อแล้วก็อยู่ที่ตำแหน่งในการตกของของของเราตอนเนี้ย เหยื่อเหมือนกันเลยนะบอกตรง ผมเห็นมาหลายคนนะเขาก็ใช้เหยื่อจีนเหมือนผมนี่แหละ หายากคนที่มาใช้ซีแมนนะเพราะว่ามันแพง ก้านคอก็ไม่ค่อยมีคนใช้ เพราะว่ามันแพง เฮ้ยเฮ้ยกัดเลย กัดเลยวัดเลยดิวัดเลยโอ้โหขุดขุดขุดโอ้โหใหญ่ว่ะ เอาแล้วเอาแล้วครับนั่นนะเอา เอา แม่งขุดอ่ะขุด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 โอ้ยอยู่อยู่ อยู่อยู่อ่ะ เฮ้ย เอาละสิเป็นไงเป็นไง บอกแล้วว่ามันอยู่ที่ตำแหน่งในการตีของเรา เฮ้ย ได้อยู่นะครับนั่นนะ ตัวนี้ก็ไซส์สวยนะ โอ้โห โอ้โห โอ้โหเป็นไง ได้อยู่ เฮ้ย ตัวนี้ก็สวยนะ ไม่ขี้เหร่นะครับตัวนี้น่าจะ ห้าขีดอ่ะมีแน่นอน สี่ห้าขีดมีแน่นอนตัวเนี้ย ที่ใส่ปลาเราได้ขายจริงๆบอกแล้ว วันนี้ได้ใช้ที่ใส่ปลาด้วยนะ ไปถอยมาใหม่ด้วยโอ้โหเข้ากับสีรถมาก เป็นไง ตัวที่สามครับนั่นนะ หมาใหม่เมื่อเช้า เราก็จะเดินไปเรื่อยๆนะครับเราไม่รีบนะวันนี้มันไม่รีบนะ ไม่มีงานที่ไหนนะ มีแต่งานปาร์ตี้ <laughs> โอ้ตรงนี้สวยว่ะ ตามสเต็ปของเรา เราอุ้ยออกไปเลยอะ เวนแล้ว อันนั้นปลาช่อนนะที่ออกไปอะ วันนี้อากาศไม่ร้อนด้วยครับนั่นนะ ถ้าไม่หิวข้าวถ้าแบตไม่หมดเนี่ยตีได้ทั้งวันบอกตรง ผมชอบมากเลยนะผมฝันยังนอนนอนฝันนะ ฝันนะเห็นว่าไปตกปลานะได้ตกปลานะคิดดู เป็นเอามากนะ อ่ะ เหมือนเดิมครับตำแหน่งเดิมนะครับตอนนั้นเป็นมีอุ้ย ตัวเงินตัวทองโอ้โหกัดเป็นไงล่ะ บอกแล้วถ้ามีตัวเงินตัวทองอยู่นะ ปลาไหม อยู่จริงด้วยโอ้โหแต่ตัวเล็กมากเลย เฮ้ย เห็นไหม ถ้าตัวไหนมีตัวเงินตัวทองอยู่นะ จะมีปลาจริงๆนะอันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะ <laughs> โอเค นะครับกับอีกหนึ่งตัว กับอีกหนึ่งแต้ม อีกหนึ่งแต้มของเรานะครับ กับเหยื่อตัวละสิบบาท อีกหมายหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยนะ <laughs> ตำแหน่งปลาช่อนตอนนี้ผมโดนมาสองตัวแล้ว ถ้ากรณีเห็นตัวเงินตัวทองอ่ะ อยู่อ่ะตัวตัวเงินตัวทองว่ายอยู่นะหรือว่าโผล่หัวอยู่ตีเหยื่อไปใกล้ๆมันนะผมโดนมาสองตัวแล้วนะปลาช่อนกัดเลย เออแสดงว่าเขาไปด้วยกันจริงๆนะ อารมณ์แบบว่า ตัวเงินตัวทองก็มาดักมาดักกินลูกปลา แล้วปลาช่อนก็มาดักกินลูกปลา เออ แสดงว่าในตรงที่มีตัวเงินตัวทองอยู่อ่ะปลาจะอยู่ลูกปลาจะอยู่เยอะลองส่งเหยื่อเข้าไปดูนั่นนะนะเท็กซัสนะแต่กบยางมันไล่นะ แต่เท็กซัสผมไม่เคยเห็นมันกัดเท็กซัสสักที แต่กบยางอะไล่จริงๆนะ เอาครับนั้นนะมาที่เดิม มาที่ตอนเช้าเลยนะตอนเช้าเราก็มาตรงนี้แหละ <laughs> ก็ยังชอบอยู่นะหมายนี้ก็ยังสวยนะสำหรับผมผมว่ามันสวยมากอะ เมพีเออะไรนะเทพีนางนพมาศได้เลย หรือจะเป็นนางงามจักรวาลอุ้ยนี่ไงนี่ไง นี่ไงอุ้ยหลุดโอ้ ตัวเล็ก ฟองฟอดเลย ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็กเห็นตัวเลย ดูครับนะนะ ผมเจออะไรโอ้โหนานานี่เขานานาเขาทำอะไรอะ สะดุ้งเหรอ นี่หรือเปล่าที่เขาเรียกสะดุ้งใช่ไหม โอ้สุดยอดมากเลย ใช่ไหมนะสะดุ้งเนาะ ใช่แหละอันนี้คือยกสะดุ้ง <laughs> ดึงดังดึงดัง โอ้ได้ตัวด้วยนะ ปลาตะเพียน วันนี้โอ้โหสุดยอดเลยครับ มาครับ อีกหนึ่งหมายก่อนกลับบ้านก่อนเข้าบ้านนะ คง พอแล้วล่ะจบหมายนี้ก็ ปลาไม่กัดแล้วหิวข้าวแล้ว โอ้ยก็ขอสรุปผลงานก่อนนะครับเอ้ยวันนี้ปลากัดดีนะปลากัดดีแหละ มีอยู่ได้ได้ไซส์อยู่ประมาณสามตัวนะตอนนี้อยู่ในอยู่ในปี๊บนะ ทำสั่งสั่งทำปี๊บมาใหม่นะมีปลามาอยู่สามตัวซึ่งว่าจะเอาไปเผาวันเนี้ย <laughs> ไซส์สวยนะตัวเท่าแขนเลยน่าจะห้าขีดขึ้นที่เหลือก็จะเป็นปลาป๊อกอะปลาป๊อกอะประมาณหกเจ็ดตัวนี่แหละที่ผมได้ขึ้นมานะแต่ก็จะปล่อยหมด โหวันนี้นักตกปลาเยอะมากเลยนะครับวันนี้เจอนักตกปลาเยอะมากเลยน่าจะเกินสิบห้าคนนะมีทอดแหด้วย <laughs> มีสะดุ้งด้วย <laughs> โอ้โห ครบทุกรูปแบบมีข่ายแหสะดุ้ง sniper <laughs> โอเคแต่เราก็ยังได้ตัวอยู่นะถือว่าผลงานเราก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ ก็สุดท้ายแล้วก็ฝาก นานๆทุกท่านนะครับเข้ามาที่เข้ามาดูนะครับก็ฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันสวัสดีครับไปละบ๊ายบาย เดี๋ยวมาดูผลงานกันเนี่ยได้ปี๊บมาใหม่เป็นไงสวยเปล่า สั่งซื้อมาใน TikTok สี่ร้อยเก้าสิบเก้า มั้ง ถ้าจำไม่ผิดเป็นไงโอ้โห ใสสวยอยู่นะสวยนะ โอเคนะครับใสสวย โอเค ไปละหิวข้าวละไป